สวัสดีค่ะ รัตนาจันเล็กนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ ไอเดียลิฟนะคะ เป็นลิปสีผึ้งนะคะ ที่เราผลิตจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ธรรมชาติแบบ 100% เลยค่ะ เราตั้งใจนะคะที่จะทำสินค้าตัวนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์คนที่รักธรรมชาตินะคะ รักสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ต้องการดูแลตัวเองปลอดภัยจากสารเคมี ในสีผึ้งที่เราผลิตออกมา เราจะใช้ส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติคือขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งจากภาคเหนือของประเทศเรานะคะ คือจังหวัดแพร่ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ จากสมุทรสงครามนะคะ ซึ่งอันนี้เราเป็นน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิก บอกเลยว่าความรู้ที่ได้จากโครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นเฉดสีของลิปนะคะ เราชอบคนที่สอนสีของลิปแล้วก็การตลาดนะคะ สีอะไรที่มันอยู่ใกล้กัน สีอะไรที่มันเป็นสีร้อนสีเย็น แล้วก็ต่อไปก็จะทำลิปที่มันเป็น สีตามวัดตาม ราศี คือเราได้ไอเดียเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI เราได้การโฆษณาอะไร เราได้การทำเพจนะคะ บอกตรงว่าพี่เรียนมา เยอะแล้วเยอะมาก แต่อันนี้ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะ ดีใจมากๆ แล้วก็ดีมากๆสำหรับ โครงการ Beauty อยากให้มีอีกนะคะ อยากให้มีอีก ชอบมาก และทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราได้คุณค่าเราได้ประโยชน์จริงๆ เราได้มาใช้ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วกลับบ้านไปแล้วลืมไม่ใช่ อันนี้พี่ได้ใช้ คือดีใจอะประทับใจ เขามองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำนะคะ คือเราตั้งใจจริงๆว่าเราอยากทำสินค้าที่เป็นธรรมชาติให้กับคนไทยได้ใช้ อยากให้คนไทยเด็กวัยรุ่นได้รู้จักสีผึ้ง เพราะว่าสีผึ้ง ปากเขาแห้ง ปากเขาแตก เด็กๆเขาไม่ชอบกินน้ำเนาะ ปากแห้งปากแตกเนี่ยเขาจะไม่รู้จักสีผึ้ง เราก็คือพยายามมากเลยว่าทำแพคเกจจิ้ง ให้มันดูดีหาแพคเกจจิ้งให้เด็กอยากใช้น่าลองน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะเน้นแบบวัยรุ่นมาก คือโดยเฉพาะคนต่างประเทศ ถ้าเขาเห็นรางวัลเยอะๆ เขาจะเข้ามาในบูธนั้น ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบว่า คือประทับใจแล้วก็ดีใจอย่างมากตั้งแต่ทำแบรนด์มา ไม่เคยเข้าประกวดที่ไหน นะคะเพิ่งจะเข้าประกวดกับโครงการนี้ คือมันคือโรงห้างอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้วเซ็นทรัลคนที่เดินเซ็นทรัลเป็นกลุ่มลูกค้าพรีเมียมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเราก็จะทำให้คนอื่นเขามอง แบรนด์อะมองเห็นแบรนด์ว่าอันเนี้ยเขาจะได้รู้จักเรา แล้วก็รู้จักว่าสินค้ามันมีตัวนี้ด้วยนะ ในตลาดมันมีโลโก้นี้ด้วยนะ มันมีสินค้าแบบเนี้ยเราจะได้มองเห็นขอบคุณมากๆนะคะ คือเป็นกลุ่มลูกค้าของเราเลย ได้ไปดูงานที่ซีโดญี่ปุ่น มันเป็นความฝัน เพราะว่าญี่ปุ่นจะ advance กว่าเรา 10 ปี ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม แล้วก็โครงการ Beauty Boost นะคะ ที่ให้โอกาสได้มาอบรมนะคะ ได้มาเสริมความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ แล้วก็ได้มาออกบูธที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ แล้วปีหน้านะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้มี อีกทีหนึ่งนะคะ อยากเข้ามาอบรมอีก <laughs> ขอบคุณค่ะ